เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMMyroom ของเราอีกเช่นเคยครับผม มาในคราวนี้ครับ เรายังอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกเช่นเคยครับผม และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเลเวลของพระที่เขาบอกว่านี่เก็บยากนักหนา โอ้ยไม่มีที่เก็บต้องหาปาร์ตี้นู่นนี่นั่นวันนี้ ผมไม่ไปเชิญมาแล้ว ผมไม่ไปเชิญกับการเล่นพระมาแล้ว แล้วก็ได้รู้วิธีการเก็บเลเวลแล้วก็มีการวางแผนตั้งแต่เลเวล1ยันเลเวล60 เปลี่ยนคลาสเป็น high เลยครับผม ผมเลยจะมาบอกทุกคนให้ได้รับรู้กันหนึ่งเลยก็คือเนี่ย ถามว่าพระมันเก็บเวลเองยากจริงไหมมันก็ไม่จริงครับผม เพราะว่า ถ้าเราทำของได้ดีมากพอ มันก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆ ยกเว้นตอนช่วงแรกนะ แค่ช่วงแรกช่วงประมาณเลเวลสัก 30 30 ถึง 38 39 ประมาณนี้ หลัง 39 ไปมันก็จะเริ่มสบายแล้ว มาเดี๋ยวผมจะพูดให้ทุกคนได้ฟังว่ามันสบายยังไงนะ อย่างแรกเลยครับผมหลังจากที่เราสร้างตัวละครมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการเดิน quest ทำ quest ป้ายลงแมงทองทำ carnival COC blah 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 แล้วก็ทำ Q&A ให้เสร็จ เราก็จะรีเวลประมาณสัก 27 ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ 27 ประมาณ 50%หรือไม่ก็เกือบเกือบ28 ประมาณเนี้ย ถ้าเราทำทุกอย่างที่ผมบอกเสร็จนะ เราก็จะมี Odin Blessing ประมาณ 2,000 วันแรกน่าจะให้เกินมาหน่อยประมาณ 2,200 2,100 กว่าๆประมาณเนี้ย คราวนี้ คือวันแรกเราเลเวล28เราทำอะไร ใช่ครับ อย่างที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาแนะนำกันก็คือ ไปเห็ดม่วง แต่ ถ้าไปเห็ดม่วงแล้วคนมันเยอะเนี่ย เยอะแบบ บาร์เยอะมากไม่หวาดไม่ไหวเนี่ย ตัวของผมเองคิดว่าเซิร์ฟซีเปิดก็จะเบี่ยงจากเห็ดม่วงไปอยู่ที่ คีมี่แทนเอารีเวล ให้มันรีเวล31 ครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เห็ดม่วง เห็ดแดง คีมี่สักตัวหนึ่งเนี่ย ให้มันรีเวล31 ในคืนแรก พอคืนแรก 31 ตื่นเช้าวันต่อมาใช่ไหมฮะ เราก็ไปลงทำ quest ป้าย 10 ครั้ง แล้วเราก็ลงแมงทองระดับยากระดับง่ายอะไรก็แล้วแต่คุณไป ระดับยากไป 3 รอบได้ EP เยอะกว่า เราก็รีเวล31 กว่าๆอ่ะ31 32 ประมาณนี้ เราก็มาเก็บตัวเจ้าคาราเมลตัวนี้ เก็บคาราเมลตัวนี้ไปจนเรารีเวล34 คือผมคุณสังเกตดูผมมันจะไม่ได้พูดถึง job ใช่ป่ะ เพราะว่าตัวพวกเนี้ยมันก็ได้ job เยอะอยู่แล้ว มันก็ตามๆกันนั่นแหละ job มันก็จะนำกว่านิดหน่อยเพราะว่ามันเน้น job ไงตัวพวกเนี้ยนั่นแหละพอเรา34ปุ๊บเราก็ลงไปที่ตุ่นเหมืองครับผมตุ่นเหมืองเลเวล37 เราจะสามารถเก็บได้ยาวๆเลยนะ เนี่ยพอเรามาถึงตุ่นเหมืองอะเราเลเวลประมาณสัก 37 38 ประมาณเนี้ยเราก็เปลี่ยนคลาส2แล้วไม่แน่อาจจะไวกว่านั้น แล้วแต่นะผมไม่ได้จำตัวเลขอะไรคร่าวๆเท่าไหร่เป็นประสบการณ์ที่ผมไปเล่นมาตรงๆเลยนะ นั่นแหละเราก็อยู่ได้ยันเปลี่ยนเป็นคลาส2เปลี่ยนคลาส2ก็อยู่ไปต่อไปสักพักจนเราเลเวล39 job เราก็เยอะแหละเราก็มี skill เราก็จะมี skill ในการเก็บเลเวลต่อ monster มากขึ้นใช่ป่ะเรามีแบบมีแซงอย่างเงี้ยมี Blessing Divine Light มี Angel Light เนี่ย4 skill ที่ใช้ส่วนใหญ่นะแล้วก็ Turn Undead นิดหน่อย นั่นแหละเราก็พอมี skill แล้วจนเลเวล39ใช่ป่ะผมแนะนำให้ย้ายไป Whisper ครับผมเพราะว่า Whisper มันเลเวล41 39ที่จริงมันเก็บตั้งแต่38แหละแต่ไปตอนช่วง39ประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่ามันต้องใช้เวลาทำของเก็บ job อะไรด้วยก็เลยแบบว่าเผื่อๆไว้แต่คราวนี้มันมีความลับอย่างหนึ่งผมจะมาบอกไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไปเจอมาเองกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเป็นคนบอกคือไอ้หนุ่มเป็นคนบอกผมเองว่า ถ้าจะเก็บ Whisper เนี่ยมาตรงนี้สินี่ เดี๋ยวผมพาไปดู ปกติแล้วเวลาเราเล่นเกม Ragnarok X เนี่ย monster ที่เราจะไปโจมตีได้เป็นกลุ่มๆเต็มที่ก็กลุ่ม5ตัวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันจะมีที่หนึ่งในการเก็บที่เรือล่มแห่งนี้ครับผมมันจะได้ monster ทั้งหมดประมาณ 7-8 ตัว เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุด นี่หลังจากที่เราเลเวล39ใช่ป่ะ เราก็มาเก็บตรงนี้ครับผมนี่ตรงรูประตูตรงนี้เลยเนี่ยนี่ทำให้ดูนี่ เราก็ขยับมาหน่อยนึงอย่างนี้มันจะมี Whisper ตรงเนี้ยประมาณ4ตัวแล้วก็มี Pirate Skeleton ตรงเนี้ยประมาณ 3-4 ตัวเหมือนกันเนี่ยคุณดูขนาดของผมกากๆนะใช้ skill แซงขั้น2ผมยังอยู่สบายๆเลยเนี่ยแล้วมอนก็แบบ วิ่งมาให้เราเก็บ 7-8 ตัวอย่างเงี้ยคุณดูดิโดนลุมเงี้ยก็ไม่ได้เสียลงเสียเลือดอะไรนะนอกจากคุณจะโดน stun บ่อยๆเนี่ยก็อยู่ได้ยาวๆตอนเรา39เราก็มาเก็บที่นี่ใช่ป่ะแต่ถ้าให้ผมแนะนำมากขึ้นไปอีกนะก่อนที่คุณจะมาปล่อยบอทตรงเนี้ยให้คุณเข้าไปในห้องทางนั้นลึกๆก่อนเข้าไปนั้นลึกๆตอนเรามี Odin Blessing นะเพราะเราจะเน้น job ใช่ป่ะล่ะนี่ด้านในตอนนี้มันจะมี Whisper อยู่5ตัวเรามากด Odin Blessing ตรงนี้ครับผม Odin Blessing กี่พันก็แล้วแต่เราจะเอามาลงที่ Whisper ตรงนี้ก่อนเพื่อเน้น job มันจะได้ job เยอะแล้วมันก็เป็นขนาดเล็กใช้ Odin Blessing เพียงแค่1พอเราใช้ Odin Blessing เสร็จจนมันหมดแล้วเนี่ยเราก็แค่เดินออกไปข้างหน้าตรงนี้ครับผมแล้วเราก็ปล่อยบอทต่อ นี่เลยนี่คือสิ่งที่ผมทำนะจนผมอยู่ตั้งแต่ประมาณ39 40อะตรงเนี้ย ยัน45เลยครับผมเราก็อยู่ไปเรื่อยประมาณไม่กี่วัน 2-3 วันพอเรา45ใช่ไหมฮะมันก็จะพอเดี๋ยวก็จะบอกเฮ้ยเริ่มลำบากแล้วเราต้องไปหาตี้นู่นนี่นั่นไปหาตี้หมาตาลอะไรเพื่อความคุ้ม แต่ถ้าวุฒิสายที่เล่นคนเดียวล่ะผมมีตัวแนะนำนะมันก็คือเจ้าแมกโนเลียครับผมพอเราเลเวล45แล้วเนี่ย เลเวลของเราจะห่างจากเจ้า Whisper ซึ่งมันจะได้ EXP น้อยลงไม่ใช่ได้ 100% เหมือนเดิมแล้ว Pirate Skeleton ก็เหมือนกัน Pirate Skeleton เลเวลแค่39เองมันได้น้อยตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาที่เราควรจะย้ายครับผมเราเก็บที่นี่39จน45ใช่ป่ะ เพื่อที่เราจะได้ไปเก็บเจ้าแมกโนเลียได้เพราะแมกโนเลียเป็น demon เราไป heal ไปแซงอะไรเงี้ยมันก็โดน damage ดีอยู่สบายๆแต่ระวังนิดนึงนะครับน้องเนี่ยจะยืนอยู่กันเป็นกระจุกเดี๋ยวผมพาไปดู นี่แมกโนเลียเห็นไหม แมกโนเลียเนี่ยเขาจะยืนกันเป็นกระจุกครับทีละ5ตัวแล้วประเด็นคือเขาโดนแซงด้วยเดี๋ยวผมมาใช้ให้ดู นี่ แป๊ะเห็นป่ะเขาโดนแซงด้วยเขาเป็น demon ไงแต่ประเด็นคือที่น่ากลัวคือถ้าให้ผมแนะนำนะให้คุณอะ มายืนตรงจุดนี้ครับนี่ จุดด้านในลึกๆตรงนี้ ช่วงประมาณตรงนี้ แล้วก็เก็บมัน ถ้าคุณตีเบาๆนะแบบ damage ไม่ได้จัดจ้านไม่ได้ทำของอะไรมามากมายขนาดนั้นเนี่ยผมแนะนำให้มาเก็บค่อยๆเก็บทีละตัว2ตัวอยู่ตรงมุมนี้ดีกว่าเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันตีติด stun เห็นปะเนี่ย ตีติด stun และ damage เขาแรงมากครับประมาณแบบ700-800ใช่ป่ะเราโดนสมมติเราไปยืนกลางวงอ่ะมันฆ่าได้เร็วก็จริงเว้ยแบบว่าแบบ5ตัวเราแซงลงไปเนี่ย damage พาแป๊บเดียวมันก็ตายใช่ป่ะแต่ถ้าคุณโดน stun อ่ะมันมีการ stun ติดต่อกันนะเว้ยไข่5ใบถือกระทะลุมตีหัวคุณติด stun อย่างเงี้ยดูเนี่ย4ตัว5ตัวเงี้ย เนี่ยคุณดูดิมันฮิวทันไหมเนี่ยโดน stun อย่างเงี้ยตายยังไงก็ตายดูเห็นป่ะ stun อีกแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกับผมไปหามุมยืนดีๆแล้วเก็บน้องทีละตัวไปเนี่ยจนเราเลเวลทั้งหมด48เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย ตั้งแต่45ยัน48เราเก็บตัวนี้จนถึง48ปุ๊บ คราวนี้เราก็จะย้ายไปที่ Skeleton Soldier ครับผมอยู่ในพีระมิด ซึ่งไอ้ Skeleton Soldier เนี่ยพอเราเริ่มเข้าไปในพีระมิดอะมอนในนั้นตีแรงมาก damage แบบขึ้นแบบ 1,000 2,000 ตลอดถ้าสมมุติใครที่เลเวล48 แล้วเนี่ยอยากจะได้แบบ EXP เยอะๆใช่ป่ะเราไปเก็บ เจ้า Soldier Skeleton เนี่ยแล้วแบบเฮียโดนตีสู้ไม่ไหวทำไงดีวะเราก็แค่ กลับมาครับ กลับไปอยู่ตรงไอ้ไข่ตรงเนี้ยแล้วก็รอจนกว่าเราจะมี stamina ไปทำของ up ของให้เราแรงมากพอเก็บมอนได้เร็วมากพอเราก็ค่อยไปที่ พีระมิดชั้นหนึ่งเพราะว่าในนั้นมอนอ่ะ เกิดเต็มที่ก็แบบ3ตัวกระจุกกันอยู่ข้างในพีระมิดแต่มอนมันตีแรงคราวนี้ถ้าคุณอยากจะเน้น job งั้นเหรอคุณก็แค่เก็บ Soldier Skeleton เนี่ยจนคุณเลเวล50ประมาณนั้นหรือไม่คุณจะอยู่แมกโนเลียยัน50ก็ได้ข้าม Soldier Skeleton ไปเก็บ Skeleton Archer ซึ่งอย่างที่บอกครับในพีระมิดชั้นหนึ่งอ่ะมันตีแรงเว้ย Skeleton Archer เนี่ยแม่งก็ตีแรงเหมือนกันแล้วแม่งยิงไกลด้วยแต่เขายืนทีละ3ตัวเหมือน Skeleton Soldier แต่มันเน้น job ครับผมมันจะได้ job เยอะกว่าถ้าใครคิดว่าแบบ ห้าวมากพอไหวพอเนี่ยก็จะไปเก็บ Skeleton Archer ได้เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเป็นยังไงแล้วกัน ถึงพีระมิดแล้วถึงพีระมิดแล้วเห็นปะ ดู damage เขาทำกันนะทีละ 20,000 30,000 มอนถึงจะตายเนี่ย เห็นไหมที่ผมบอกเนี่ย จะยิงกันเป็นกระจุกกระจุกเนี่ยกระจุกกระจุกเดี๋ยวผมจะลองโดนเคาะกระบาลดูว่า damage เท่าไหร่ เนี่ยส่วนใหญ่ monster จะยืนกันเป็นกระจุกทีละ3ตัว3ตัวครับในพีระมิดชั้นหนึ่งเนี่ยยืนเป็น3ตัว3ตัวนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะยืนเป็นกระจุกแล้วคุณลองดูเนี่ยถ้ามันยิงมาเนี่ยดูนะแป๊ะเนี่ยดอกละ 2,000 กว่าเนี่ยหัวแทบบุบถ้าเราแบบ damage ไม่พอจริงอ่ะเราโดนยิงเนี่ยใช้ skill ได้ด้วยแต่คือได้ job เยอะมากตอนนี้ผมเลเวลยังไม่ถึงนะมันก็จะได้ EXP น้อยหน่อย เนี่ยเก่งด้วยดูดิเลือดแบบเยอะมากๆเลย เนี่ย จะเน้น job มากกว่าขนาดผมเลเวลยังไม่ถึงนะยังได้ job ตั้ง226เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครของถึงคิดว่าตัวเองแบบสู้ไหวเนี่ยหรือว่าจะมาเป็นตี้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะมันได้ดีอยู่นะแต่ว่ามันเก่งค่อนข้างเก่งพอสมควรนั่นแหละครับก็พอเรา50แล้วเราก็เลือกเก็บตัวอะไรตัวหนึ่งครับแบบว่าถ้าเราเน้นเลเวลหน่อยหรือสู้ไม่ไหว Skeleton Archer เท่าไหร่แล้วก็ไป Skeleton Soldier ก็ได้เขาไม่ได้เก่งขนาดนี้แต่ก็เก่งพอตัวอยู่แต่ไม่ได้เก่งเท่า Skeleton Archer เราก็เลือกเก็บครับตอนเราเลเวล50เราเลือกเก็บSkeleton Soldier หรือ Skeleton Archer ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย จนเราเลเวล53เนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาเก็บตัวมอมมี่ใช่ไหมฮะตอนเราเลเวล53เพราะเลเวลห่างกัน3เลเวล56ได้ EP เต็มๆตอนเรา53เราก็มาเก็บมอมมี่ให้มันแบบ54หรือสัก55ก็ได้แล้วเราก็จะขยับไปอีกที่หนึ่งก็คือ พีระมิดชั้น2ครับผมเป็นเจ้าหมามัมมี่เวอร์ลิตนั่นเองเราจะเก็บไอ้เจ้าเวอร์ลิตเนี่ยได้ยันเลเวล60เลยนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะก่อน60อะประมาณสัก58เลเวล58 59เนี่ยเราอยู่แบบมัมมี่อยู่เวอร์ลิตไปสักพักนึงอ่ะ พอเลเวล58 59เราก็เปลี่ยนเป็น High Priest เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเวอร์ลิตเห็นป่ะอยู่เป็นกระจุกทีละ3ตัวเนี่ยคุณคิดดูถ้าคุณ Sanctuary แรงมากพอคุณจะเก็บได้ทีละ3ตัวแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไปจน60สบายจะตายนะนี่ดูอย่างเขาทำเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย เก็บสบายสบายเลยยัน60นะ57เขาก็มาเก็บ อันนี้ก็จะเป็นการ เก็บเลเวลของพระที่แบบสายโซโล่นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าแบบเป็นอยากเก็บเป็นปาร์ตี้อย่างนี้ทำยังไงใช่ป่ะ ผมคิดว่า ให้ไปปาร์ตี้แบบคอย heal แล้วกันเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาเล่นเพื่อนผมคุณหนุ่มเนี่ยเขาเล่นพวก assassin พวก mage ใช่ไหมบางทีอ่ะแบบเรายังทำของไม่ถึงแต่เลเวลเราเกินไปแล้วอ่ะเขาไปเก็บหมาน้ำตาลหรืออะไรเงี้ยเขาสู้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกลุ่ม5ตัวแบบ เราก็ไปหาตี้แบบนั้นเข้าใจไหมไปหาตี้ที่แบบว่า เขาประกาศรับแบบหมาตรงหมาตาลเงี้ยเราก็ไปเพราะว่าเราเป็นพระในเกมนี้แบบมันค่อนข้างหายากอยู่แล้วไม่มีใคร จะเล่นทักเท่าไหร่ ถ้าใครเล่นเป็นปาร์ตี้ก็นั่นแหละครับเลเวลสัก50กว่าก็ ไปตามที่เขาบอกอะแต่ผมไม่คิดจะไปอย่างนั้นนะผมคิดว่าไปเก็บอย่างนั้นอะให้เพื่อนอะ มาเก็บตรงเลเวลที่ผมเวลดีกว่าเข้าใจความหมายไหม ความหมายที่ผมจะสื่อก็คือถ้าจะให้ผมไปเก็บหมาตรงหมาตาลหรือนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยให้เพื่อนมาเก็บ monster ที่เป็น undead ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไปเก็บหมาน้ำตาลคิดดูนอกจากเราจะ heal เพื่อนได้ เราทำอะไรได้อีกอะ damage นิดๆหน่อยๆใส่หมาแต่ถ้าสมมติว่าให้เพื่อนย้ายมาเก็บตรงที่ที่เราเก็บอะมอนมันจะตายเร็วขึ้นเพราะว่าเราจะสามารถทำ damage ใส่ monster ได้แบบเต็ม 100% นั่นแหละครับก็คือ สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยในวันนี้ก็คือหลักการการเก็บเลเวลของพระ ตั้งแต่ แรกยันเปลี่ยนเป็น high class ครับผม ถ้าใครอาจจะฟังแล้วงงๆก็กลับไปฟังใหม่อีกรอบไป <laughs> ยังไงถ้าผมพูดผิดตกหล่นตรงไหนนะครับ ก็สามารถ พูดคุยกันด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ